รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะเอาละเรามาดูกันนะชาวราศีธนูนะครับจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีในเดือนนี้นะครับก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมที่เราเรียกว่าภพสหชะนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่านะฮะตนุรักษ์ก็คือตัวเราเองนะครับ นะไปได้ตำแหน่งนะอุดมเกณฑ์นะครับอุดมเกณฑ์คืออะไรนะสำหรับสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนนะฮะก็จะมีราศีธนูราศีกุมราศีกัน ราศีกุมราศีเมถุนราศีกันและราศีตุล5ราศีนี้นะครับ ถ้ามีเลขนะฮะเลข4เลข5นะครับเลข6และก็เลข7อยู่ในภพที่1นะครับอยู่ในภพที่3นะอยู่ในภพที่4อยู่ในภพที่7และก็อยู่ในภพที่11เราจะเรียกว่าอุดมเกณฑ์อุดมก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับเกณฑ์ก็คือกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์วิชาโหรที่ส่งผลนะฮะให้เราอุดมสมบูรณ์แล้วชาวราศีธนูอุดมสมบูรณ์เรื่องอะไรล่ะนะเพราะแต่ละคนเนี่ยจะอุดมไม่เหมือนกันนะเพราะว่าดาวแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันก็คือหนึ่งตัวเราเองสินะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์นะนั่นหมายถึงว่าคำว่าอุดมเกณฑ์เราจะไปไหนมาไหนการติดต่อเข้าสังคมนะมีเข้ากับคนหมู่มากเข้ากับ คนจำนวนมากๆหรือทำให้สังคมรู้จักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคำว่าสังคมเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของอะไรแน่นอนเรื่องของการติดต่อประชาสัมพันธ์นะครับและอันนึงเนี่ยโดดเด่นเรื่องนี้อันเนี้ยสุดยอดเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสอีกเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุ นะพันธุเนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์แปลว่าที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์การศึกษานะสิ่งดีงามอะไรต่างๆเนี่ยแหละนะ ก็เป็นอุดมเกณฑ์นะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการติดต่อสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์เหมาะสำหรับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวเรื่องของอสังหานะขายที่ขายทางนะครับนะอะไรประมาณนี้จะให้คุณกับดวงชะตา หลักๆเลยนะครับนะดาวที่ลักษณะเข้าประมาณนี้ถ้าตามภพเรือนพันธุไปสหชาติเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนในบ้านนะครับคนในครอบครัวเพื่อนฝูงญาตินิดสนิทกันอะไรประมาณนี้จะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะครับจะมีในเรื่องของ ความสมานฉันท์นะถ้า คนไหนนะครับมีญาติพี่น้องนะครับที่แบบว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้นะครับเราอาจจะเข้าไปถึงเหตุผลหรือปัญหานะครับแล้วเราไปเคลียร์จิตเคลียร์ใจกันเนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะสานสัมพันธ์บางคนเนี่ยถึงขนาดไม่เผาผีกันเลยก็มีนะครับบางคนเนี่ยโกรธมากนะแต่ว่าตอนนี้ดวงเราเป็นอุดมเกณฑ์นะครับแล้วดวงเราเองเจ้าเรือนพันธุเด่นเจ้าเรือนสหชาติเด่นทั้งพันธุทั้งสหชาติบ่งบอกถึงความสนิทสนมของสังคม ได้ญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะถ้าเปิดใจกันแล้วรู้สึกว่ายังคบค้ากันได้นะที่เธอทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะความเข้าใจผิดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะนะครับสานสัมพันธ์ได้แต่ถ้าเกิดว่า ไม่เอาแล้วไม่คบอันนี้เราก็ถือว่าตกไปนะเราก็ไม่ต้องอะไรแต่โดดเด่นแน่นอนนะครับและดาวพฤหัสอยู่ในภพที่3เนี่ยนะ1 2 3เนี่ยเขาเรียกพฤหัสส่งแสงนะฮะช่วยสนับสนุนนะครับเกื้อกูลนะเขาเรียกว่าเปิดโอกาสนะภพสหชาติเนี่ยเปิดโอกาสนะก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ย นะให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆนะถึงจะประสบผลสำเร็จในชีวิตตรงนี้ถือว่าดีนะครับนะถ้าว่าสหชาติเป็นองค์เกณฑ์ถ้ากับพันธุเป็นองค์เกณฑ์นี่ถือว่า โอเคเป็นอุดมเกณฑ์นะไม่ใช่องค์เกณฑ์เป็นอุดมถ้าเป็นองค์เกณฑ์มันจะต้องมีเลข1เลข5เลข7นะทับลัคนาแต่อันนี้ของเราเป็นอุดมเกณฑ์นะก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับเอาละเรามาดูการเงินกันบ้างนะ ดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับก็คือดาวพระเสาร์ เนาะ คือดาวพระเสาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาละ เป็นเกษตรเนี่ยมันย่อมดีอยู่แล้วการเงินเป็นเกษตรคือการเงินมั่นคงนะมีเกณฑ์ที่เราจะไปทำนู่นทำนี่อะไรจับพลัดจับผลูจนการเงินอะไรมั่นคงเว้นแต่ว่าพระเสาร์ปีนี้ไม่เป็นกาลกินีถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินหน่อยนะแต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีนี่ก็บอกได้เลยว่านะสดใสนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายได้ในเรื่องของอะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมบอกเสมอนะครับว่าดวงชะตาเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตนะครับนะแบ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในชีวิตเราเพราะหนึ่งส่วนเนี่ยมันจะมาจากความสามารถเราการศึกษาการเรียนรู้นะพื้นฐานชีวิตของเราอะไรต่างๆส่งผลให้เราเรียน จบด็อกเตอร์เรียนจบต่างประเทศอันนี้ก็คือถือเป็นกรรมเก่าที่คุณสร้างมาอันเนี้ยเป็นพื้นฐานหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเอาวิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้นะคอยมาเตือนมาบอกคอยเสริมนะเคยเสริมจุดเด่นอุดรอยรั่วอะไรที่มันไม่ดีก็นะเป็นส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดในเรื่องของบุญกุศลในเรื่องของ วิชา เกี่ยวกับเรื่องของการแก้เคล็ดต่างๆเนี่ยนะครับวัตถุมงคลอะไรต่างๆอันนี้เข้ามาเสริมถ้าคนใดเนี่ยทำสมบูรณ์ทั้ง3อย่างเนี่ยอันนี้ย่อมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะแต่ถือว่าตอนนี้นะในศาสตร์ของพยากรณ์เรามองแล้วเนี่ยดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะครับมันแปลว่าความการเงินการทองเราเนี่ยมันจะมั่นคงแต่ทีนี้ถ้ามันจะให้มันมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยเราก็เอานิสัยของดาวเสาร์เข้าไปเกี่ยวข้องสิเป็นยังไงล่ะดาวเสาร์ดาวเสาร์นี่ตนี ขี้เหนียว นะครับนะแล้วดาวเสาร์เป็นดาวกลัวจนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับทำไมต้องบอกว่าดาวเสาร์เป็นดาวกลัวจนเพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ยโดยจริตของท่านแล้วท่านไม่พึ่งพาอาศัยใครท่านเกิดจากเสือ10ตนนะเสือ10ตนบดด้วยน้ำอมฤตนะฮะจนกลายเป็นพระเทพบุตรพระเสาร์นะเวลาออกหาเหยื่อก็ออกหาเหยื่อคนเดียวไม่ได้ ไม่ได้ไปเป็นกลุ่มนะเสือสองตัวยังอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เลยนะครับนะก็เลยส่งผลเนี่ยให้ดาวพระเสาร์เองเนี่ยเป็นคนที่ตนีขี้เหนียวนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความละเอียดละออเกี่ยวเรื่องของการใช้เงินดาวเสาร์เด่นๆนะถ้ามี กุนซือดีๆคอยวางแผนเรื่องการเงินให้นะ คนที่ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่จะรวยนะถ้าเป็นชาวราศีธนูนะแล้ววางแผนการเงินดีๆเนี่ยส่วนใหญ่จะรวยทั้งนั้นนะถ้าในพื้นดวงเป็นเกษตรนะครับก็ด้วยเหตุว่าเป็นคนรู้จักใช้เงินอะไรประมาณนี้นะถ้าเราจะทำให้ถูกโฉลกเราก็ต้องทำตามนี้นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองปรารถนาสิ่งใดมีเกณฑ์สำเร็จสูงนะครับก็ยินดีด้วยครับชาวราศีธนูนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะในเรือนคู่ครองดีกว่านะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระพุธ นี่ดาวพระพุธเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะ ปัตตนิก็แปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับนะอาจจะมีปัญหานิดนึงนะแต่บังเอิญดาวดันเดินถอยหลังด้วยนะครับนะองศาของดาวพระพุธเนี่ยก็จะเริ่มเดินถอยหลังในวันที่21นะแล้วไปถอยหลังอยู่ในเรือนอริ นะ คำว่าอริก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ คำว่าอริมันแปลว่าอุปสรรค แปลว่าหนี้สินความอึดอัดใจนะครับการบริการการช่วยเหลือการ take care การเข้าไปแก้ไขปัญหานะก็มีทั้งดีและไม่ดีนะไอ้ส่วนไม่ดีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะอึดอัดใจที่มีสาเหตุมาเจอคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแฟนอาจจะไปสร้างหนี้สินนะครับหรือตัวของคุณเองเนี่ยนะมีความรู้สึกไม่พอใจเห็นคู่เป็นศัตรูเห็นศัตรูเป็นคู่นะด้วยความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างนะก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยนะก็ต้องให้เรามีในลักษณะที่มีความอดทนมากๆนะครับหรือบางคนเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าเกิดเป็นคนนิสัยเป็นคนชอบ take care นะคุณ take care ดูแลเนี่ยนะปัญหาต่างๆก็จะไม่มีปัญหาและถ้าเกิดมันมีในเรื่องราวที่มันกระทบกระเทือนจิตใจกันก็อภัยได้ก็ให้อภัยเพราะมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวในช่วงนี้ที่ทำให้คู่ครองคุณหรือแฟนคุณเนี่ยไม่รู้ไปกินลางแตนที่ไหนมานะอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่หรือมีปัญหาอะไรส่วนตัวก็นะเรื่องของเขาเหอะนะครับนะแต่ของเราเนี่ยนะให้เรารู้นะครับว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะแต่สำหรับบางคนที่แบบนิสัยแบบว่าอารมณ์อร่วยด้วยกันทั้งคู่นะแบบดีอ่ะไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่คู่ครองจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆเนาะก็ระวังสำหรับคนโสดนะช่วงนี้นะถ้ามีใครเข้ามาจีบหรืออะไรเงี้ยก็เช็คดีๆว่าเขาจริงใจหรือเปล่านะถ้าเป็น คนเข้ามาเราเช็คหน่อยเขามีคู่ไหมนะหรือเข้ามาหลอกเรื่องอะไรยังไงประมาณนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับอาจจะไม่จริงใจนะอาจจะมีนัยยะสำคัญแล้วก็ต้องบอกว่าดาวนะตอนนี้ไปกองอยู่ในเรือนของ ภพอริเยอะนะและดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราเนี่ยนะเจอหลายอย่างนะครับเจอดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับนะที่เป็นเจ้าเรือนสุภะนะก็ถ้าว่าคู่ครองเราเนี่ยนะ เป็นกลุ่มสุภะบางครั้งคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกกีดกันจากผู้ใหญ่นะเช่นสมมติว่าคุณไปชอบลูกสาวเขานะปรากฏว่าตัวคุณเองเนี่ย พ่อเขาเนี่ยวางแล้วว่าคนเนี้ยเดี๋ยวจะให้คบกับคนมีตังค์นะ มีเงินเดือนเยอะอะไรประมาณนี้นะที่จะ support ลูกเขาได้อะแต่บังเอิญลูกเขาบังเอิญชอบเรานะเนี่ยก็ถูกกีดกันนะก็อะไรประมาณนี้นะก็ทำน้อยอกน้อยใจแล้วก็ว่ากันไปนะมันมีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนความรักมันไปกุมกับดาวเจ้าเรือนสุภาเนี่ยบางทีถูกกีดกันในเรื่องของความรักนะมันมีเกณฑ์เหมือนกันเอาแล้วเจอเรื่องอะไรอีกล่ะนะก็เจอกับดาวพระศุกร์ นี่นะคือดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะเป็นเจ้าเรือนลาภผล นะครับแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของอริกุมกับดาวเจ้าเรือนตรงเนี้ยนะครับนะคือลาภผลไปอยู่ในเรือนอริแล้วก็สุภะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนมีเจ้าของด้วยนะเพราะราภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จนะแต่ถ้าเรามองเป็นเรื่องของสิ่งของเนี่ย เราไปแย่งของของเขานะ <laughs> นะตัวเราอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วเจ้าของเขาอาจจะ หวงเต็มที่แหละนะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเจอคนมีคู่หรือไม่ว่าจะเป็นมีแฟนอยู่แล้วหรือว่าพ่อแม่กีดกันหรืออะไรยังไงก็คือเอาเป็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสมหวังและกันนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับอะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะอ้าวแล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองนี่ยังกุมกับดาวพระราหูด้วยนะก็บางคนนะครับก็อาจจะมีปัญหานะกับแฟนนะที่ติดเพื่อนนะติดสังคมนะบางทีติดเพื่อนเพื่อนด้วยนะบางทีติดสังคมด้วยนะบางคนเนี่ยเราจะเห็นในข่าวเยอะเนาะแฟนแบบไม่สนใจเล่นแต่เกม ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่เกมนะไม่สนใจเราไม่ดูแลไม่ take care เราเลยแล้วก็มีการน้อยอกน้อยใจอะไรก็ในโซเชียลก็มีเยอะนะแบบโหเล่นเกมไม่สนใจนู่นนี่นั่นเพราะว่าคำว่าสหชะมันก็แปลว่าสังคมไงนะบางทีเล่นออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็มีเกณฑ์นะครับผมนะอันนี้ก็คือจุดให้ระมัดระวังแค่นั้นเองนะโอ้โหเฉพาะดาวเจ้าเรือนคู่ครองนี่ไปเยอะเลยนะหลายนาทีเลยนะครับอ่ะนะก็เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรือนของการงานกันบ้าง นะครับคือดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะอันเดียวกันเลย นะครับอันเดียวกันเลยก็คือก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนอริถ้าเรามองในเรื่องของบุคคลเนี่ยช่วงนี้นะครับวิถีชีวิตคุณอาจจะลำบากเหนื่อยยากนะเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของปัญหานะครับคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหัวหน้างานเพราะดาวเจ้าเรือนการงานไปกุมกับดาวเจ้าเรือนสุภะในเรือนอรินะบางทีหัวหน้างานคุณสั่งงานคุณ คุณทำไม่ได้ตามเป้าเขาเขาก็มาเพ่งเล็งโดยไม่รู้เลยนะว่าสถานการณ์ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บเราเป็นเซลล์เราจะไปหาออเดอร์คุณตั้งออเดอร์ไว้10อย่างเราทำได้6อย่างแล้วก็มาตำหนิเราอะไรประมาณนี้นะซึ่ง บางทีสิ่งแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยอ่ะใช่ไหมก็มาว่าเรามาตำหนิเราเราก็อ่านน้อยอกน้อยใจนะครับเสียอกเสียใจกันไปก็ว่ากันไปนะครับเอาการงานเราจะไปกุมอะไรล่ะนะการงานเราก็นะครับยังไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือน ลาภะนะก็คือเรื่องของเป้าเรื่องของยอดนะมันไม่ถึงยอดมันไม่ถึงเป้ามันก็มีปัญหานะครับการงานของเรายังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนสหาชาติเรือนอริก็มีปัญหาในเรื่องของการอิจฉาริษยาเพื่อนร่วมทีมนะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับดาวไปกองอยู่ในเรือนอริสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างจะมากแต่ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับเพราะอย่างน้อยดวงเราเป็นอุดมเกณฑ์ถ้าเราใช้สติสัมปชัญญะมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ดาวเจ้าเรือนการเงินเราเป็นเกษตรมันเป็นแค่ลีลาเท่านั้นเอง นะที่ดาวเดินช่วงนี้เองที่ทำให้เรามีปัญหานะก็เดี๋ยวพอพ้นเดือนนี้ไปอะไรต่างๆทิศทางต่างๆก็ดีแล้วก็ขอให้อดทนในช่วงของนะครับเดือนพฤษภาคมนี้เนาะก็อย่างเหตุผลที่ผมเล่าให้ฟังนะดาวมันเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวและอีกอย่างหนึ่งสำหรับดาวเจ้าเรือนคู่ครองอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ย นะคือคู่ครองทำให้เกิดความเสียหายอะไรประมาณนี้แต่ว่าในเรื่องของดาวอริมรณวินาศเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่ผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับนะให้ฟังนะก็ต้องบอกว่าคือจะอ่านเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาให้ระวังเลยนะก็คือทุก12ราศีเนี่ยจะอ่านเหมือนกันหมดนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเอาละนะมีอะไรอีกล่ะพระเกตุไหมนะดาวเจ้าเรือนพระเกตุคือดาวเจ้าเรือนพระเกตุก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในเรือนของลาภะสำหรับชาวราศีธนูนะครับ คือถ้าสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะถ้าชอบเรื่องเงินก็ท่องคาถาเงินล้านนะถ้าชอบเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จอะไรต่างๆก็จะเป็นคาถา จักรพรรดิก็ได้นะครับนะหรือคาถาอะไรที่เราชอบเนี่ยก็ได้หมดเพราะว่าดาวพระเกตุอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยบางทีโชคลาภได้มาแบบฟุกๆแบบไม่คาดฝันนะครับได้เหมือนกันนะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดจากพระเกิดจากความมงคลต่างๆเนี่ยเกิดนะพอหลังจากนั้นเนี่ยนะในราศีกันเนี่ยจะย้ายวันที่13นะครับเวลาเที่ยง46นาที นะตอนที่ดาวย้ายเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่า มันก็อยู่ในเรือนการงานนั่นแหละนะครับนะชาวราศีธนูเนี่ยถึงแม้มันจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าพระเกตุเนี่ยถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจจะไปขอพรที่ทำงานก็ไปจุดธูปบอกกล่าวนะพระพรหมนะหน้าสำนักงานหน่อยว่าลูกมีปัญหาอย่างนี้ขอให้ปัญหาอุปสรรคของลูกเนี่ยนะครับมันคลี่คลายปัญหาที่ลูกทุกข์เครียดอะไรต่างๆเนี่ยนะช่วยได้นะครับแล้วก็คาถา ที่เราควรจะสวดอยู่เป็นประจำนะครับก็คือชินบัญชรนะครับเวลาดาวพระเกตุถึงเกี่ยวเรื่องภพเรือนอะไรประมาณนี้นะคาถาชินบัญชรเนี่ยช่วยได้นะเป็นคาถามงคลที่ทำให้เทวดาเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในตัวเราเพราะเป็นการสรรเสริญบารมีของ เขาเรียกว่าสาวกของพระพุทธองค์เนี่ยที่เด่นในเรื่องต่างๆถือว่าเป็นคาถาที่มงคลนะครับก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าห่วงคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นเองถ้าไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย พระเกตุเนี่ยถ้าก็เล่นงานนะบางทีคุณอาจจะเจอช่วงกรรมเก่าเล่นงานได้นะเพราะดาวคุณอยู่ในกองอริเยอะแล้วดาวพระเกตุไปอยู่ในเรือนของกัมมะด้วยอย่างเงี้ยบางครั้งวิถีชีวิตมีปัญหาได้เหมือนกันนะก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระนะประมาณนี้เอาละนะยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องขอขมาอภัยด้วยนะครับนะพยายามจะทำคลิปอยู่ประมาณนี้แหละ10ถึง15ถึงไม่เกิน20นาทีแต่ก็เลยตลอดเลยนะครับนะเอาละนะถ้าเกิดท่านใดถูกใจนะขอความกรุณานิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพราะคลิปของผมตอนนี้ถูกปิดกั้นแบบยังไงอ่ะ แบบเยอะเลยอ่ะคนติดตามอยู่แสนประมาณ 6,000 มีคนดู real time อยู่ประมาณ500ถึง 1,000 เอง นะซึ่งมันน้อยมากนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ก็มีคนแนะนำมาว่าถ้าเกิดมีการตอบโต้ทางเนี้ยโซเชียลคลิปเราเนี่ยก็ขอความกรุณาช่วยกดเลข0เลข1เลขอะไรก็ได้นะครับเพื่อทำให้ระบบเขามองเห็นว่าเฮ้ยคลิปนี้มีคนดูนะเขาก็จะแนะนำนะให้คนได้พอได้เห็นบ้างนะครับนะยังไงก็ขอฝากชาวราศีธนูด้วยนะครับผมนะเอาละนะผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับเนี่ยดูนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพระผมนะอันนี้ผมขอเลข9นะครับไป3ชิ้นนะเพราะผมชื่อเกต9ฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลข9เป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อน โยนนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งที่เป็นเลข9เหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลข9ก็ผมชื่อเกตุ9ท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผม3นะฮะ3ชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ID Line ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกต9ก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ